นี่ครับอาจารย์หรือหลวงพ่อกำลังจะ ทำภารกิจ นะครับของท่านอยู่นะครับ นี่ทำด้วยกับมือของหลวงพ่อเองนะครับ ทุกชิ้นส่วนนะครับ ก็มีลูกศิษย์พระอาจารย์อยู่ด้วยหลวงพ่ออยู่ด้วยนะครับ นี่ครับทำไปเรื่อยๆนะครับนี่เป็นฝีมือของหลวงพ่อเองนะครับ อ๋อนี่ครับ นี่ครับถ้าหลวงพ่อนี่ถ้าไม่รู้นี่เป็นคนงานดีๆ
บางทีก็ไม่รู้ นี่จะมาหาหลวงตาไอ้ตรงไหนที่เขาเทปูนเนี่ยอะไรจะเจอ
<laughs> โอ้โห นี่ ทุกองค์นี้จะทำกับมือเองเลยใช่ไหมหลวงพ่อ
ผ่านมือหมด ทำมือทำหมด
โอ้โห
นั่นใน10 ปีเนี่ยตอน10 ปีเนี่ย สร้างองค์แรกก็คือสร้าง หลวงพ่อทรัพย์อนันต์พระหลวงพ่อทรัพย์อนันต์นี่ความสูง
ที่อุ้มบาทใช่ไหม
อะไรนะ
ที่อุ้มบาทนั่นเหรอ
ที่อุ้มบาท
อ่า
สูงประมาณ25
ฮะ
เมตร
ครับ
เนาะครับองค์แรกเลยพอสร้างหลังจากสร้างหลวงพ่อทรัพย์อนันต์เสร็จเรียบร้อยก็จะมาสร้างสมเด็จองค์ปฐมองค์ใหญ่หน้าตัก19
ครับ อืม
เมตร
ที่อยู่ข้างบนนู้นน่ะเหรออ๋อ
จ้า19 เมตรจ้าสมเด็จองค์ปฐมองค์ใหญ่หน้าตัก19 เมตรจะมีหางแก้ว
นี่ที่เห็นนี่เป็น โบสถ์ที่ ศาลาแก้ว
ศาลาแก้ว
ครับ
เนาะ
นี่ครับ
แล้วองค์ต่อไปที่จะสร้างก็อยู่แถบนู้น เป็นพระพุทธสายญาติ
ฮะ
ยาวประมาณ150 เมตร
อืม
ใหญ่กว่านี้อีก10 เท่าอยู่แถบนู้น
หลวงพ่อสร้างเองทั้งหมดเลย
สร้างมาเอง
กับมือนี่นะดู
กับมือนี่แหละกันอย่างเงี้ยใช่นี่ละนี่ละเนี่ยทำกันอย่างเงี้ย
ถุงมือเนี่ยนะถุงมือคู่นี้แหละ <laughs> อ่ะ
ที่นี่ก็เนี่ยปั้นปั้นปั้นทุกวันหล่อทุกวัน
อืม
เนาะแถบนู้นก็เหมือนกันอย่าได้ไปเห็นนะข้างบนนั่นแหละหล่อหมดหล่อทุกวัน ไม่มีวันหยุด
อาจารย์ก็บอกลูกศิษย์ลูกหาทางเพจทาง Facebook ใช่ไหม
ก็เนี่ยอยากจะเชิญชวนลูกหลานนะที่อยากจะสร้างพระเอาไว้เพื่อถวายเป็น พุทธบูชานะขอยินดีอย่างยิ่งเลยที่จะได้เข้ามาในเพจนี้เพื่อได้มาสร้างสมเด็จองค์ปฐมเพราะแดนนี้เป็นแดนทิพย์นิพพานเป็นแดนของพระมหาจักรพรรดิอยู่ที่ทั้งหมดเลยมีองค์ใหญ่เป็นองค์ประธานหน้าตัก19
อืม ครับ ครับ
เมตรเป็นองค์ประธานแล้วก็มีองค์ย่อยๆอีกตอนนี้สร้างแล้วน่าจะประมาณ120 พระองค์ที่สร้างแล้วแล้วก็กะว่าจะสร้าง
นี่ที่เห็นเรียงรายนี้ก็หนึ่งในจำนวนนั้นใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ในหนึ่งในจำนวนนั้น
ตอนนี้ไปกี่องค์แล้วครับ
น่าจะสักประมาณ120 องค์แล้ว
ตอนนี้นะฮะ
จ้ะ
เป้าหมายของหลวงพ่อจะอีกกี่องค์นะ
ก็กะว่าเป็นพันองค์
1,000 องค์
จ้ะ
ไปเรื่อยๆอย่างนี้
จ้าไปเรื่อยๆอย่างนี้
เป็นองค์สีขาวแบบนี้
จ้าสีขาวอย่างนี้จ้าจะเหมือนกันหมดเลยนะลูกนะ
เหมือนกันหมดเลย อ๋อ
ลูกหลานอยากจะร่วมสร้างนะถวายไว้พุทธบูชาที่นี่ก็ยินดีอย่างยิ่งเลยจ้า
ครับ
เนาะเพราะการได้สร้างสมเด็จองค์ปฐมเนี่ยถือว่าโอ้โหเรามีบุญโขเลย เนาะแล้วมีองค์ใหญ่เป็นองค์ประธานด้วยที่ได้เห็นข้างบนนู่นเห็นไหมที่อื่นเราจะไม่มีองค์ใหญ่เป็นองค์ประธาน
อืม ครับ ฮะ
เนาะที่อื่นได้เห็นเหมือนกันหลวงตาก็ได้ไปเห็นเพจที่อื่นเหมือนกันแต่เป็นองค์เล็กองค์เล็กเฉยๆ
อืมครับ
แต่ที่นี่มีองค์ใหญ่เป็นองค์ประธาน
ฮะ
เนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้หลวงตาก็ขอบอกกล่าวลูกหลานได้เลยว่า ให้ลูกหลานได้หลั่งไหลกันมาสร้างซะแล้วก็องค์กำลังสร้างอยู่นี่เป็นปางเปิดโลกจ้ะให้เห็นปางเปิดโลกหน่อยปางเปิดโลกนี่ก็คิดขึ้นมาเองเหมือนกันลูกไม่ได้
ไหนครับนี่ใช่ไหมฮะ
เอาจากที่ไหนเนี่ยนี่ปางเปิดโลกลูกเป็นยืน
อ๋อนี่กำลัง
จ้า
ขึ้นไม้อยู่ใช่ไหม
จ้ากำลังเนี่ยกำลังประกอบติดลงติดลายอยู่นี่
อืมอันนี้ทุนเท่าไหร่ครับหลวงพ่อ
สร้างจาก อะไรนะ
ทุนเท่าไหร่ในองค์นี้หรือไม่รู้ไปเรื่อย
แล้วแต่เราไปเรื่อยๆคือใครถวายมาอยู่ที่มุสายก็
ๆอืม
รอติดไปเรื่อยๆลูก
ครับ
สร้างมาจากองค์นั่งนะองค์นั่งเนี่ยเอาองค์นั่งนี่ขึ้นไปประกอบข้างบนครึ่งองค์แล้วเดี๋ยว
อ๋อคืออยู่นี่แหละองค์นี้แหละใช่ไหมฮะอ๋อเบื้องหน้าแล้วที่องค์พ่อนี้นะฮะอ๋อ
จ้าองค์นี้ จ้า จ้าจ้าเนี่ยขึ้นไปประกอบข้างบนนู้น
สวยงามมากนี่หลวงพ่อปั้นเองนะครับนี่ปั้นกับมือนี่
จ้า จ้า จ้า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 
เนี่ยมือดูถุงมืออาจารย์หลวงพ่อเนี่ย
จ้าจ้าเนี่ยเราทำอย่างนี้ทุกวันทุกวันทุกวันลูกเนาะลูกเนาะเพราะฉะนั้นอยากให้ลูกหลานได้ไม่เห็นเหมือนกันนะ
โอ้ หลวงพ่อบอกหมายเลขบัญชีลูกศิษย์ลูกหาหน่อยครับ
เนาะ หมายเลขบัญชีต้องเข้าไปดูในเพจนะ
เดี๋ยว
ในเพจลงไว้
บอกที่นี่ก่อนก็เดี๋ยวผมเอาลงตัวหนังสือให้จำไม่ได้เนาะ
จำไม่ได้
<laughs> หลวงพ่อเดี๋ยว
เดี๋ยวต้อง เอาไปดูในเพจกันแล้วกันนะลูกนะ
ครับผมเดี๋ยวผมเพจบุญบารมีจะ
เอาสาธุจ้า
นำพาทุกท่านมาที่วัดหลวงพ่อ
ใช่ใช่จ้าจ้าช่วย
บ่อยๆ
ด้วยเป็นกระแสบุญให้ด้วยลูก
ซึ่งวัดเป็นอยู่ที่อำเภอสมอทอด
จ้า ตำบลบ้านซับไพเราะ
บ้านซับไพเราะ
ตำบลซับไม้แดงอำเภอบึงสัมพันธ์จังหวัดเพชรบูรณ์จ้ะ
ครับ
เนาะ
ครับ
จะเป็นวัดสวยอีกวัดหนึ่งที่สวยสดงดงามมากจะบรรยากาศรอบวัด
ระดับประเทศเลยนะครับอาจารย์หลวงพ่อ ระดับประเทศเลยนะผมเห็นโอ้โห
จ้าจ้าจ้าว่าได้สร้างไหม
นี่เป็น องค์ พระ ที่จะปั้นจำนวนต้องเป็นหลายพันองค์
ใช่ใช่จะสร้างอย่างนั้น
ก็ไปเรื่อยๆครับผม
จ้าจ้าสาธุสาธุเพราะฉะนั้นลูกหลานยินดีอย่างยิ่งที่ลูกหลานจะสร้างไว้
ครับ
เป็นในวงตระกูลของตัวเองนะว่าเกิดมาแล้วเราได้สร้างสมเด็จองค์ปฐมไว้แล้วหนึ่งองค์นะนำป้ายชื่อของตัวเองมาติดได้เลยนะได้สร้างแล้วสามารถมาติดได้เลยลูกจะได้เป็นอนุสรณ์ของเราว่าชีวิตหนึ่งเราได้เกิดมาแล้วเราได้สร้างสมเด็จองค์ปฐมแล้วนะลูกนะเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
สามารถมาหลั่งไหลกันมาได้เลยมาสร้างได้เลยจ้ะ
ฮะ
นะหลวงตาขอโมทนาจ้ะสาธุจ้าโมทนาจ้ะ
ครับผมจากเพจบุญบารมีปู่ย่านาคราชนะครับวันนี้พาท่านผู้ชมมา ดู ประติมากรรมหรือ ศาสนสถานที่งดงามประจิตการตาอีกสถานที่หนึ่งนะครับ ซึ่งก็ตอนก่อนคนก็ยังไม่ค่อยจะยังไม่รู้นะครับ
ไม่รู้ไม่รู้จักตรงนี้หลวงตาจะให้ใช้ชื่อว่า ส่วนตรงนี้ใช้ชื่อว่าเขมาลัยนครนะเห็นตัวหนังสือด้วยเนาะเขมาลัยนครเนี่ย
ฮะ เข็มอะไรนคร
เขมาลัยนครเนี่ยตอนที่มาสร้างทีแรกเนี่ย ในจิตนิมิตว่าตรงเนี้ยมันน่าจะเป็นที่ของชาวขอมซึ่งจริงๆแล้วจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยจะมีพระพุทธธรรมมหาราชาเนี่ยท่านเป็นเจ้าเมืองอยู่เห็นไหม
ฮะ
ท่านจะเป็นชาวขอม
ใช่ใช่ใช่
แล้วชาวขอมเหล่านั้น บริวารของท่านล่ะท่านจะอยู่ที่ไหนก็หลวงตาเลยสร้างเมืองให้ท่าน
อืม อ่า
คือเขมาลัยนคร จะสังเกตว่าถ้าถ่ายไปนะจะมีชาวขอมหน้าขอมแล้วก็อธิษฐานจิตว่าลูกหลานชาวขอมที่เป็นลูกหลานของชาว
นั่นซึ่งอยู่เบื้องหน้านะครับอาจารย์
เป็นลูกหลานในยุคของพระพุทธธรรมมหาราชาขออัญเชิญมาสถิตณที่แห่งนี้ เพื่อจะได้ฟังธรรมเพื่อจะได้ปฏิบัติธรรมอยู่ณที่แห่งนี้
ครับ
เนาะด้วยได้สร้างเขมาลัยนครขึ้นมา
ครับผม ครับ ครับผม
จาโมทนาจาสาธุจา
อืมครับ ครับผมขอบคุณครับ
จาจา
นี่ครับเป็น เมืองนครเลยนะครับนี่เป็น ถ้าลูกศิษย์ลูกหาท่านใดหรือแฟนเพจผมนะครับเพจบุญบารมีปู่ย่านาคราช ซึ่งหลวงพ่อบอกว่าอยู่ที่นี่ก็เป็นหลวง ปู่ผู้ชงนะครับซึ่งอยู่ในถ้ำแห่งนี้นะครับ เดี๋ยว จะจัดทริปเข้ามาให้กราบไหว้นะครับท่านใดสนใจเดี๋ยวผมจะ ลงเบอร์โทรให้แล้วก็ สามารถมาได้ที่นี่นะครับท่านบอกว่าจะสร้างเป็นอีกพันๆองค์นะครับซึ่งเป็นลักษณะเดียวกันแบบนี้นะครับ นี่เป็น ศาสนสถานที่งดงามนะครับ อยู่ท่ามกลางภูเขานะครับ นี่เป็น เมืองเพชรบูรณ์นะครับ อำเภอสมอทอดนะครับนี่เป็น ประติมากรรมที่หลวงพ่อได้สร้างกับมือนะครับที่ไปเห็นเมื่อกี้ว่า ถุงมือท่านยังเปื้อนไปด้วยปูนนะฮะ นี่ท่านปั้นกับมือเองนะครับท่านปั้นกับมือค่อยๆสร้าง พระสององค์สองรูปนะครับซึ่งเป็น ที่สร้าง พระรูปนี้แล้วก็รวมทั้งปู่ผู้ชงด้วยนะครับนี่ซึ่งเป็น ฝีมือของพระอาจารย์เองนะครับ สร้างด้วยกับมือของพระอาจารย์เองนะครับฟังชัดเจนนะครับว่า เนี่ยที่ ทำขึ้นมาเนี่ยฮะ ทางขึ้นแบบนี้นะครับ อันนี้ท่านจะปักชื่อว่าเป็น นครเลยนะครับเป็นนคร เดี๋ยวเราทริปหน้าเราจะมาดูว่าชื่ออะไรนะตอนนี้ท่านหลวงพ่อกำลัง จะ เอาชื่อมาใส่นะครับนี่ฮะ ดูประจิตรการตางดงามมากครับนี่ฝีมือของพระอาจารย์หลวงพ่อเองนะครับ นี่ครับ นี่คือปู่ผู้ชงนะครับที่ท่าน นิมิตมาสร้างซึ่งอยู่ ถ้ำจะอยู่บนโน้นนะครับ ถ้ำของปู่ผู้ชงจะอยู่ด้านบนนะครับซึ่งตอนนี้ปิดอยู่นะครับ เดี๋ยวทริปหน้านะครับผมจะพามาแล้วก็พร้อมกับหลวงพ่อ จะพาเดินดูถ้ำนะครับว่างดงามแค่ไหน ท่านหลวงพ่อบอกว่ามี5ชั้นด้วยกันนะครับ ถ้ำปู่ผู้ชงนะครับ นี่คือวัดถ้ำไพเราะนะครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวทริปหน้านะครับผมจะพาท่านมาเที่ยวชม วัดซับไพเราะอีกครั้งหนึ่งนะครับผม